สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเราจะมาชวนเพื่อนๆนะคะทำขนมละมุดอินเดียนึ่งกันค่ะ สูตรนี้ทำไม่ยากนะคะ แล้วก็รสชาติอร่อยมากๆด้วยนะคะ ก็แบบนี้เลยค่ะ เหมือนกับขนมกล้วยทั่วๆไปนะคะ เปลี่ยนเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนจากกล้วยเผือกมาเป็นละมุดอินเดียนะคะ ก็เนื้อสัมผัสก็จะนุ่มนิ่มอย่างนี้เลยนะคะ นี่ เหนียวนุ่มน่าทานอย่างนี้เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ละมุดอินเดียที่เราใช้วันนี้นะคะ เราจะใช้เป็นแบบที่สุกจัดนะคะ ใช้ทั้งหมด สองร้อย กรัมค่ะ แล้วก็นะคะจะมีแป้งข้าวเจ้านะคะ ห้าสิบ กรัมค่ะ แล้วก็แป้งมัน สี่สิบห้า กรัมค่ะ แล้วก็แป้งเท้ายายม่อมนะคะ สี่สิบห้า กรัมค่ะ น้ำตาลทราย หกสิบห้า นะคะ หกสิบห้า กรัมค่ะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ เอ่อ สามสิบห้า กรัมค่ะ แล้วก็จะมีเกลือนะคะ อีกหนึ่งช้อนชานะ นะคะ เกลืออีกหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็จะเป็นน้ำกะทินะคะ เอ่อ เราใช้หัวกะทินะคะ ก็หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ แล้วก็น้ำเปล่าอีกห้าสิบกรัมนะคะ รวมเป็นสองร้อยกรัมนะคะ ค่ะ เริ่มเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาผสมแป้งก่อนนะคะ แล้วก็จะใส่แป้งนะคะ ก็คือแป้งข้าวเจ้าลงไปค่ะ ลงไปเลยนะคะ ตามด้วยแป้งมันค่ะ แล้วก็แป้งเท้ายายม่อมนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ เกลือประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะใส่เป็นน้ำตาลทรายนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะมาใส่กะทินะคะ กะทิเราจะค่อยๆใส่นะคะ แล้วก็นวดไป เราจะใช้เวลานวดทั้งหมดประมาณห้านาทีค่ะ ค่อยๆนวดแล้วก็ค่อยๆเติมไปนะคะ เติมน้ำกะทิไปในขณะที่นวดนะคะ เราก็จะบี้แป้งไปด้วยนะคะ เพราะว่า เอ่อ แป้งเท้ายายม่อมเนี่ย ลักษณะของ ของตัวแป้งเท้าเนี่ยก็จะเป็นเม็ดๆนะคะ เราก็จะบี้ๆนะคะ ให้ละลายไปกับ เอ่อ ส่วนผสมทั้งหมดเลยค่ะ เติมกะทิครั้งสุดท้ายนะจ๊ะ ค่ะ เรียบร้อย ทีนี้เราก็ใช้นวดแล้วค่ะ เราจะใช้เวลานวดประมาณห้านาทีนะคะ หรือจนแน่ใจว่าตัวแป้งเนี่ยละลายไปกับ เอ่อ ละลายไปกับส่วนผสมทั้งหมดแล้วค่ะ และหลังจากที่เรา เอ่อ นวดแป้งนะคะ จนเนื้อแป้งละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ส่วนผสมต่อไปก็คือจะใส่เป็น เอ่อ ละมุดอินเดียที่เรา เอ่อ ยีไว้นะคะ ยีไว้จนละเอียดเลยค่ะ ตัวละมุดอินเดียถ้าสุกจัดนี่คือจะยีง่ายนะคะ ก็ใส่ลงไปละมุดอินเดียเราใช้ประมาณ เอ่อ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ละมุดอินเดียเนี่ยมีกลิ่นหอมนะคะ ทำออกมาแล้วเนี่ยคือกลิ่นหอม น่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่ลงไปขูดให้หมดเลย เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็นวดลงไปค่ะ ใช้เวลานวดนะคะให้เข้ากันนะคะ ประมาณสักสองนาทีสามนาทีพอค่ะ หรืออาจจะน้อยกว่านั้นก็นะคะ ก็เอาที่เพื่อนๆมั่นใจนะคะ ว่ามันเข้าว่ามันเอ่อส่วนผสมเข้าดีเรียบร้อย เข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะคะ มันอาจจะมีเนื้อบ้างนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ก็ texture ก็เนื้อก็จะคล้ายๆเป็นพวกเอ่อ กล้วยนะคะ กล้วยน้ำว้าหรือว่าเผือกมันอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ขอบอกเลยนะคะว่าละมุดอินเดียเนี่ย ทำที่เป็นแบบนึ่งเนี่ย ขนมนึ่งละมุดอินเดียนี่คือกลิ่นหอมมากนะคะ หอมคล้ายๆกับลูกตาลเลยค่ะ นะคะ ทีนี้เราก็ว่าเออว่ามันเข้ากันดีแล้วเนาะ ต่อไปเราก็จะใส่มะพร้าวนะคะ มะพร้าวนี่เราจะใช้ประมาณสัก เอ่อ สี่สิบกรัมนะคะ ก็ใส่ เอ่อ แบ่งลงไปนะคะ แล้วก็เหลือไว้นิดหน่อยนะคะ สำหรับโรยหน้าตอนนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะหยิบใส่ไปเลยนะคะ แล้วเราก็จะกะเอาตอนเหลือก็ประมาณนี้ เดี๋ยวแค่นี้พอนะคะ เสร็จแล้ว ก็ทีนี้เราก็นวดค่ะ นวดให้เข้ากัน นวดจนกว่าจะเข้ากันเลยค่ะ ค่ะ และหลังจากที่เรา เอ่อ นวดผสม ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีนะคะ เราก็จะพักแป้งไว้ เอ่อ ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะนึ่งขนมนะคะ เดี๋ยวเราจะมานึ่งถ้วยก่อนนะคะ ประมาณห้านาทีค่ะ ได้เลยนะคะ การนึ่งถ้วยก่อนที่จะใส่ตัวเนื้อขนมนะคะ มันจะทำให้ เอ่อ ขนมเนี่ยไม่ติดก้นของในถ้วยนะคะ ค่ะ หลังจากที่เรานึ่งถ้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้ลืมถ่ายตอนยกออกนะคะ ก็เราก็จะใช้ผ้านะคะ หรือเป็นกระดาษ เอ่อ ทำครัวก็ได้นะคะ ซับน้ำออกอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็หยอดขนมค่ะ หยอดให้พอดีกับขอบปากนะคะ แต่อย่าล้นออกมานะคะ เพราะว่าถ้าล้นออกมาเนี่ยเวลาตอนนึ่งเนี่ยขนมเขาก็จะล้นออกมานะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาโรยหน้าขนมด้วย มะพร้าวขูดค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ อืม ใส่เยอะหน่อย ค่ะเสร็จแล้วเราก็รอให้น้ำเดือดจัดอีกครั้งนึงนะคะ พอเดือดแล้วนะคะ เราก็ วางขนมลงไปเลย ใช้ผ้านะคะ แล้วก็ใช้ผ้านะคะ คลุมฝาหม้อไว้ด้วยนะคะ น้ำจะได้ไม่หยดค่ะ เราจะนึ่งด้วยไฟแรงแบบนี้นะคะ เป็นเวลา สิบห้า นาทีค่ะ ค่ะ อันนี้ก็นึ่งครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอ่อหาถาดนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อเป็น เอ่อ เพื่อเป็นการหล่อขนมนะคะ ให้ นิ่ม เอ่อ ให้เย็นเร็วขึ้นนะคะ ร้อนนะคะ ก็ต้องใช้ เอ่อ ที่คีบนะคะ คีบแล้วก็วาง ใส่ สูตรนี้นะคะ ก็จะได้ขนมนะคะในถ้วยแบบนี้นะคะ ประมาณ ประมาณแปดหนึ่งหกเก้า สองนะคะ ขึ้นสองค่ะ รอ สูตรนี้นะคะ ก็จะได้ขนมนะคะ เอ่อ เดียวนี่นะคะ ก็ประมาณ เอ่อ เก้า เก้า สอง สิบห้า ประมาณ สิบเก้าอันนะคะ